วันนี้เราอยู่นะครับงานประกวดเครื่องนะครับที่ เอ่อ กาญจนบุรีนะครับ เดี๋ยวพาไปชมนะครับ โต๊ะหลวงปู่แผ้วกันนะครับนะ ป่า นี่นะครับ แล้วก็จะมี นะ นี่คือโต๊ะหลวงปู่แผ้วนั่นเองนะครับ จังหวัดพัทลุงนะครับ มีลูกศิษย์นะครับนำมาพระมาส่งนะครับ เดี๋ยวผมจะสอบถามพี่เขาก่อนนะครับนี่ อ่ะร้อนๆเลยนะครับคณะกรรมการรับพระนะครับ อ่า สอบถามหน่อยครับ อ่าอยู่จังหวัดกาญจนบุรีใช่ไหมครับ อ่าข่าวสารในการ งานประกวดเครื่องติดตามจากไหนครับ ในชมรมครับ ในชมรมใช่ไหมครับ อ๋อ เฟซบุ๊กอะไรครับ ช้างช้างหลวงช้างวิจิตรอ๋อนี่เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นโพสต์อยู่เห็นทางคุณตุ่มอยู่ใช่ไหมครับ วันนี้รู้สึกยังไงครับนำพระเครื่องหลวงปู่มาประกวดที่จังหวัดกาญจนบุรีบ้านเกิดไหมครับ บ้านเกิดผมเป็นคนใต้ เขาเป็นคนใต้มาทำงานที่นี่นะรู้สึกยังไงครับวันนี้พระเครื่องหลวงปู่อ่ะนั่งสัมภาษณ์ผมก่อนเดี๋ยวค่อยเขียนอ่ะ รู้สึกดีใจครับ รู้สึกดีใจครับ อ่า นี่นะครับ
นะครับก็ เหลือเวลาอีกไม่มากนะครับนะก็มาซื้อ
อ่ะ ก็ขอบคุณนะครับคณะศิษยานุศิษย์นะครับ
บัตรและกล่อง
เอ่อหลวงปู่แผ้วนะครับที่เดินทางนำพระมาส่งงานประกวดพระเครื่องกันนะครับนะ
นะครับที่จุดจำหน่ายบัตรและกล่องนะครับ ยังพอมีเวลา
อย่าลืมนะครับกดติดตามกด subscribe ช่อง
เหลืออยู่นะครับนะ
สองแปด Amulet Channel ด้วยนะครับ
นะครับก็ รีบมาซื้อกันนะครับบัตรและกล่อง นะครับ